ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บอร์ด ESP32 นะครับ คราวนี้ว่าทำไมเรายังอยู่ที่ ESP32 เนื่องจากว่าบอร์ด พอดีผมได้บอร์ดอีกอันหนึ่งมานะครับ บอร์ดตัว ESP32 เหมือนกันนะฮะ <coughs> เพียงแต่ว่าตัว chipset เนี่ยมันคนละตัว chipset กันนะครับ chipset มันตัวคนละตัว อันนี้จะเป็น CP สองหนึ่งศูนย์สอง หรือ chipset ตระกูล สอง CP สองหนึ่งศูนย์ X นะครับ แต่ว่าตัวเก่าจะเป็นตัว chipset ที่เป็น CH สามสี่ศูนย์ นะฮะ ซึ่งตัว chipset ที่เป็น CH สามสี่ศูนย์ นี่ส่วนใหญ่จะใช้ทั้ง แปดสองหกหก แล้วก็ สามสิบสอง จะเป็นชิปที่ในค่ายที่มี product ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างหลากหลาย เวลาเราลงตัว chipset ตัว CH สามสี่ศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาเสียบเข้ากับ Arduino IDE นะฮะ ตรงนี้มันก็จะสามารถที่จะ detect ได้เลย เพราะว่าถ้าเราลง driver สามสี่ศูนย์ แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น แปดสองหกหก นะครับ ก็จะเห็น COM port ก็จะเห็น ไม่ว่าจะเป็นตัว ESP32 COM port ก็จะเห็น แต่ว่าถ้าเป็น ESP32 ต้อง install ตัว library ก่อนนะครับ ก็คือในคลิปก่อนหน้านั้นเราจะมีการลงตัว install ตัว library สอง ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นค่าย Express Ape กับ GitHub นะครับ สอง ลิงก์นี้นะครับ ลงคู่กันแล้วก็ไปที่ Board Manager นะครับ แล้วก็เลือกบอร์ด ESP32 นะครับ ติดตั้ง driver ในตัว Board Manager ให้เรียบร้อยนะครับ ชื่อตัว ESP32 ตัวหนึ่งมา มันเป็นคนละ chipset กันนะครับ มันเป็น chipset ตัวนี้ทำให้ไม่สามารถเห็นได้ในตัว Arduino IDE นะครับ Arduino IDE นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว ซี เอช นี่นะฮะ จะเป็นตัว CH สามสี่ศูนย์ นะครับ ในรูปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ จะเป็น chipset สามสี่ศูนย์ นะครับ อันนี้ chipset สามสี่ศูนย์ มันจะยาวๆอย่างนี้นะครับ ยาวๆอย่างนี้นะฮะ มันก็สามารถที่จะเชื่อมต่อแล้วใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ถ้าใครจำกันได้นี่เวลาอัปโหลดต้องกดปุ่ม กดปุ่มตัวบูตค้างไว้นะครับ คราวนี้บอร์ดตัวใหม่นะครับ บอร์ดตัวใหม่จะเป็นบอร์ดตัวนี้นะฮะ เดี๋ยว บอร์ดตัวใหม่จะเป็นตัว chipset CP สองหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยม มันจะไม่ใช่ยาวๆแล้วนะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะ chipset จะอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวเก่าจะเป็น chipset จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ยาวๆ คราวนี้พอบอร์ดตัวใหม่มาเสียบเข้า Arduino IDE จะไม่สามารถเห็นได้นะครับ เราต้องทำการติดตั้งตัว driver ของ ซี พี สองหนึ่ง ตระกูล สองหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งก็ให้ทุกคนมาที่ตัว ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ตัวนี้นะฮะ ซี พี สองหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ Windows Driver พอคลิกปุ๊บก็จะดาวน์โหลด โอเคนะครับ เมื่อทุกท่านทำการติดตั้ง driver ตามที่ดูในคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาที่ตัว Arduino IDE นะครับ มาที่ Tool คอม ห้า มันจะเปลี่ยนเป็นคอม สาม แล้วนะฮะ ตอนแรกเป็นคอม ห้า จะเป็น chipset สามสี่ศูนย์ พอเราติดตั้งตัว driver ซี พี สองหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ เข้าไป มันจะเพิ่มตัว COM port คอม สาม มาให้ก็ให้เราเลือกไปที่คอม สาม นะครับ ส่วนตัวบอร์ดก็ให้เลือกมาที่ตัวนี้นะฮะ อันนี้แล้วแต่รุ่น แล้วแต่รุ่นที่ที่แต่ละคนเลือกซื้อนะครับ ของผมจะเป็นตัว ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู Room นะฮะ ดี เอ Module ของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้า Connect เรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นข้อความด้านมุมขวาด้านล่างนะครับ ว่าอยู่ที่คอม สาม นะฮะ อันนี้เราทำการติดตั้ง driver เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองใช้โค้ด Blink ดูนะครับ โค้ด Blink ตัวนี้นะฮะ แปะเข้าไปที่นี่แล้วก็ verify นิดนึงนะครับ verify นิดนึงนะครับ อันนี้ connection lost เดี๋ยวผม verify ใหม่นะครับ โอเค compile เรียบร้อยแล้วเราจะทำการอัปโหลดโค้ดนะครับ เข้าไปที่ตัวบอร์ด compile อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้น คอม สาม แล้วนะฮะ Serial Port คอม สาม Connect นี่คือขั้นตอนของการอัปโหลดโค้ดเข้าไปที่บอร์ดนะครับ ตัวนี้จะ Error Status นะครับ เหมือนเดิมเหมือนตัวบอร์ดเก่านะ เดี๋ยวผมจะทำการอัปโหลดใหม่ เดี๋ยวพอขึ้น Connection ผมจะกดที่ปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มกดด้านขวามือของบอร์ด นี่นะครับ โอเค อัปโหลดแล้วผมกดปุ่มนี้นะครับ กดค้าง ก็จะทำการอัปโหลดได้นะฮะแสดงว่าบอร์ดเป็นเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับ เพราะเป็นชิปเซตตัวไหนเนี่ยเวลาเราอัปโหลดเราต้องกดกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ถึงจะทำการอัปโหลดโค้ดได้นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือสรุปสักนิดนึง สรุปสักนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเกิดเราซื้อบอร์ดมานะครับ เราต้องดูชิปเซตด้วยว่าชิปเซตที่อยู่บนบอร์ดเป็นชิปเซตอะไรนะครับ เป็น CH สามสี่ศูนย์ ก็ต้องลง library หรือลง driver ตัวนี้ให้เรียบร้อย ถ้าเป็นชิปเซตนี้ก็ต้องลง driver นะครับ ถ้าเป็น CH เก้าหนึ่งศูนย์สอง เอ็กซ์ ก็ต้องลง driver นะครับ ในส่วนที่เป็นชิปเซตตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ search หาจาก Google หรือว่ามาที่ตัว ยู อาร์ แอล ตัวนี้แล้วก็ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งให้เรียบร้อยได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการอัปโหลดโค้ดใช้งานตัวบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ได้ตามปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม